นะสวัสดีครับพี่น้องสำหรับเช้านี้นะครับ เช้าวันหยุด นะครับหลังจากเขาได้เตรียมดินเตรียมยังไว้แล้ว เขาก็ได้เอา ผักมาลงนะครับบัดนี้ลงในกระถาง กระถางที่เป็นยางรถนะครับ ผักที่เอาลงนี่เป็นเป็นผักคะน้านะครับ เป็นก้าผักคะน้าได้หกกระถาง อีกสี่กระถางหนึ่งว่าจะเอาผักกาดนั้น <coughs> ผักกาดขาวมาลงนะครับ ไว้ถ้ากินเพราะว่าอากาศเย็นแล้วมันคือสิมัก นะครับส้มปลูกมะกอนนี่ก็ นี่ก็ผักหอมป้อมนะครับส้มปลูกมะกอนหอมป้อม อันนี้ผักกาดกระจอนวานทีพด อย่ามันบ่เกิดว่าสั่นสองซ่องดึกใส่ท่อเดียว เอามาฝันกันขึ้นมาเนี่ย ครับสำหรับดินผสมเขาก็มีนี่ดินมีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ ที่เขาหาได้นะครับ ที่เขาเฮ็ดไว้ นะครับ มาปลูกไว้จะกินเนาะพี่น้องเนาะ ครับผักคะน้าได้หกถัง เดี๋ยวจะได้แดดออกจะหาแนวขังแดดให้ก้อนซ้ำมันยังหน่อยเนาะ เอาผ้าดำมามุ้งให้จักหน่อย ครับ สังเกตพี่น้อง เป็นแต่สะอ่อน ครับการปลูกใส่กระถางนะครับ นะครับ สังเกตจากผักหอมแบงนะครับ หอมแบงของเฮารู้สึกว่าได้ผลเกินคาดเลยเนาะ งามนะครับ ซ้ำสิอยู่สิกินบ่อึดนะครับ หรือผู้ใดมันมีเวลาพ่อสิเฮ็ดขายก็สิได้ขายอยู่นะครับ เป็นการเพิ่มรายได้ทางหนึ่งอยู่ หอมแบงนะครับ สลับกับเอ้ขึ้นมานี่มันอย่างต้นมะเขือบ่เนี่ย เดี๋ยวจะเอาออกไปปลูกนะครับ <coughs> จะเอาออกไปปลูกเอาไปแซมต้นที่มันตายต้นที่มันบ่งามอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ก็คือแปลงผักกระถางนะครับ เอาบ่ต้องขุดดินไอ้ขุดเป็นนั่นน้ำดินที่เขา เอาปลูกใส่กระถางไว้นะครับ ครับพี่น้องท่านใด จากนำแนวคิดนี้ไปใส่ก็ดีนะครับ ประหยัด อันนี้มันผักหอมเปรย์แล้วอันนี้ ในเป็นล้นลงน้ำดินขึ้นตะพืชเลยนะครับ แมนเบิดนะครับ ผักหอมเปรย์ผักซี่ฝรั่งผักซี่ใบเลื่อยก็เอิ่นนะครับ อันนี้ม่อนไว้ใส่ต้มไก่หน่อย ใส่ไปเรื่อยๆมาเบิ่งทางนี้พี่น้อง อันนี้ก็ใส่กระถางคือกันถังน้ำที่เฮาพอใส่แล้วเนาะ มันจะมันพักยังเป็นพักยังฟันกันอยู่นี่ก็ได้ที่เห็นนี่ก็ ต้นมะเขือนะครับ มะเขือ อันนี้สิเป็นอีหยังโอ้หยา กะลำดาว ผักเทียมนะครับ กระลำดาวก็ถางงามก็งามถางบ่งามก็บ่งามอันนี้ดินเก่าครับบ่ได้เอาดินออก <coughs> ดินเหลือแต่ก้อนๆก็ปลูกใส่เลยรู้สึกว่าบ่จะขึ้นปานใด นี่ครับปลอดสารนะครับแมงกินเอาแมงเอา สารเอายามาไล่อยู่ นะครับแมงกัดจงปองแกงแปง <coughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ภาพรวมๆก็ถือว่างามอยู่ นี่มักพริกเนาะ นี่ครับพริกขี้หนู เจ้านายก็เป็นหมากแล้ว ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับนำวัสดุเหลือใช้มาปลูกนะครับ ได้ผลจังใด อันนี้ก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ รู้สึกว่ากำลังแดงฮะ คิดว่าน่าจะเป็นแล้วละบัดนี้ นี่ตัวนี้อยู่ใน อันนี้เฮ็ดใส่ถังพลาสติกไว้นะ อืม เริ่มแดงแล้ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แปลงผักย่อมๆพี่น้อง ปลูกไว้จะกิน รอบหัวเดี๋ยวบอกให้มันแปลนครับเพราะว่า เป็นผักทั้งเบิดเลย ครับ นี่ก็ผักอันนั้นผักเอ่อ ผักอีลำต้นอีลำนะครับเจ้าหน้าที่ได้ฟันลง มีคา จะอีหยังซุปปูซุปปุยใส่กันมุนอีหลีพี่น้อง เครื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นหมาก สมเขียวหวาน เนาะสมเขียวหวานเป็นหมากแล้วนะครับ ลองมาซีมือแล้ว รสชาติกับไข่แน่อยู่ นะครับเห็นสองหมากครับบนต้นยัง เห็นหมากมันอยู่นะครับ เอาซุ่มจะได้เลย อ่ะซุ่มอะไรซุ่มหัวมันละ วันนี้เม็ดกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระแดงนะครับ วานเบิดอายุแล้วสันศาสตร์มันนี่แล้วมันมาเกิดกันอยู่นี่ มาทางนี้ก็เป็นตะไคร้ แล้วไปเบิ่ง เบี้ยผักกาดขาว ที่ที่เอามาบงมือแรงนี่นะครับมันจะเป็นยังไง นี่คือเบี้ยผักกาดขาวนะครับ ที่จะเอาออกไปปลูกแมลงนี่นะครับ มันก็จะย้อนออกไป เอาต้นที่มันแข็งแรงแข็งแรงกันหน่อย ต้นใหญ่ๆนะครับ เอาไป ลงปลูกใส่กระถาง ที่เตรียมไว้ นะครับ ลูกน้องกันแล่น้ำหลังยำยับ ตามขอบสระนี่ครับมีตะไคร้ หุ่งนี่เบิดอายุแล้วเดี๋ยวจะเอาออกนะครับ สาป่าอยู่หลังบ้าน ไว้ถ้า กินยามแลง ลูกน้องมาอีกแล้วตัวหนึ่งแพนดี้ นางแพนดี้นี่ นี่ ดังมันคือเหลี่ยมดีแท้ อ่ะพี่น้อง ตัวนี้เสียดายได้หน่อยโพดนะครับมีหน่อยต้นโพด ต้นย่างครับ ไม้ยางมันเป็นยางพาราได้ย่างบ้านเฮาเนี่ยครับไม้ย่าง ต้นยุ่งต้นย่างครับ นะครับปลูกบ่ทันพอปีนะครับเนี่ยขนาดไม้นะครับ ต้นย่างนะครับ อ่ะน้ำ แหล่งน้ำในบ้านที่เอามาใส่หดผักนะครับ นี่ก็มักนาว ปรุงกำผ้า ผักอีตู ตะไคร้ปลูกไว้กินนะครับ อันนี้ก็แปลงบวบ ติดหมากแล้วนะครับบวบหน่อยฮะ นี่ติดหมากแล้วนะครับ สำหรับหมักทั่วเก็บกินไปเรื่อย นะครับ พอได้ ตำกับ ปิ้งปลาอยู่ นี่คือแปลงมะเขือที่ปลูกไว้นะครับ พี่น้อง บ่ทันงามปานใดเนาะ เพิ่งจะปรับปรุงไป ทางใต้มันก็กอไผ่ กำลังเกิดหนอ อันนี้ซักท้อง ซักไม่ซักนะครับ ตัวหอม ได้น้ำได้ในก็ถอดยอดดีนะครับ อวบ เฮ็ดขนมเฮ็ดบุญใบเตย ข้าวรสซองก็ได้ มัก ใบมะกรูดนะครับ มะกรูด ยำเห็ดต้มยำต้มยำก็เนี่ยมาเอานะ ปลูกไว้แต่ใส่ถ้ากิน เป็นเฮ็ดแบบพอเพียงพอเพียงนะครับน้ำบานเฮา อันนี้ก็ ซาป่า อันนี้ก็ลูกน้อง สองไร่มึนขนาด ไปขวดสวนเขาเจ้าแพนด้า มันซื้อแพนด้าบอกนะ หนามันมึนนานนานนาน คันเว้าน้ำแน่นาน คันเว้าน้ำแน่นั่นเราดอกนั่น ถ้าว่าบักหนึงกันอาปาเซ่จักไปใส่ บักนั้นก็กัดขาคนอย่างเดียว พี่น้องคลิปนี้สั้นๆซ้ำนี้ก็นะครับเนาะ เดี๋ยวสิ เฮ็ดแนวบังแดดให้ผักที่บงไม้นี่ครับ ตกแรงแดดอ่อนๆมาเราก็สิได้เอา ผัก กาดขาวอยู่หันมาลง กระถางที่เหลือนี่นะครับไว้ให้กิน ผลที่เป็นประการใดนะก็สิเอามานำเสนอพี่นำเสนอน้องที่เขา สำหรับคลิปนี้ขอ ยุติไว้เพียงเท่านี้ละสวัสดีครับ